ฮัลโหลมันเป็นป่ามันเป็นป่า
ประตูระเบิดกับประตูที่ไม่ใช่
เฮ้ยมึงระวังระเบิดในห้องนี้เนี่ย
เฮ้ยพี่ผ่ามันประตูเปิดเองอะ
ไม่มี
ผ่า
เสียงเท้า
พี่ผาอย่าเพิ่งไป
กูจริงเยอะจังวะไอ้เหี้ย
มันมันขึ้นอะไรอ่ะ
ไฟตรงนี้แต่ตอนไหนน่ะคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไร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 
อะไรวะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
มา
ระวังระเบิด
รอบนี้เรา
มันมันมันมามันมา
ไอ้ไอ้เหี้ยนั่นมันมาอ่ะ
มันมามันมา
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว
ล็อกล็อก
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันมันปล่อยลูกสมุนมัน
เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
มันปล่อยลูกสมุน
เออมาเร็วไอ้ล็อกไอ้สัส
ปิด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 
โดน
อ๋อ
เอาแม่งไม่โดน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วทางนี้ต่อยต่อย โดนกัดโดนกัด
เหี้ย
ช่วยอะไรช่วยอะไรช่วยอะไร
กูไม่รู้กูได้กินระเบิดได้กิน อะไรกูเนี่ย
เหี้ยอะไร
ทางตันทางตัน ทางตัน
ซานตาคลอสซานตาคลอส
โอ้โห ใจเย็นน้อง
ตะคอน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเดินได้ได้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
ยังเป็นแผ่นรูป
ว่าแล้วว่าแล้ว
เรื่องทำเหี้ยอะไรไปกูทำเหี้ยอะไร
ก่อนอะ
โคตรวุ่นวาย
ยังไม่ได้โดนตะคอนนี่
เนี่ยไอ้เหี้ยกูตายตรงหน้าประตูตรงไอ้ไม้เมื่อกี้เลยไอ้เหี้ยไบแม่งขับบี้กูเลยนะเนี่ย
อุ้ยอ้าวตายห่ากันหมดอ่ะ
เอาใครอยู่บนยานอ่ะ
ทำเกมดีวะ
พวกพวกมึงเล่นกันอะไรของมึงวะ
มันเปิดเพลงวะ
เมื่อกี้ ไม่มี
มันกลางมันกลางมันกลาง
เอ้า เอ้าพี่ผาอะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
เอ้ากูอยากเมาอ่ะกูอยากเมาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูอยากเมาอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้า
ไปรอเลยตายหาขบวนเลย
แมงดา
ยู เอาโง่
เอาเอา
เอาเราเราเราใครตายสองคนข้างล่าง
เหี้ยอะไรอ่ะ
มันจะมีใครล่วงมาอีกวะมึงดูดันดิ
ไม่ ดัน ตายโง่ที่สุดในโลกเอ้ย
เฮ้ย
โง่โง่แล้วโง่ไอ้นี่โง่ไอ้คนไอ้นี่โง่ไอ้คน เฮ้ยมึงอย่างโง่มึงอย่างโง่มึงอย่างโง่ เฮ้ย
ด่าแล้วโง่มันก็ตกตาย
คิวแบบมึงด่าเขาตายโง่อะโง่ลงไปตามอะ
ไอ้เหี้ยน็อตนะเวลาเจอหมอนมันชอบเบ็ดเพื่อนนะไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยไปโง่ดูไปดิ
ที่หมาไอ้นี่ก็หมาตด
ไอ้ไปคนโง่
สี่คนแล้ว
อยู่เชื่อใจดิวะ
ร้อนไงอยากลงไปเล่นน้ำ
เอาเอาได้อยู่
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเหี้ย อ้าวไปเร็วโอ้ย
ตายตายตาย
โอ้ย
ต่อยกัน
ต่อยกันนี่
ต่อยมัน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 
ต่อยมัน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 
รอดด้วยวะไอ้เหี้ย
ต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
ต่อยมัน
ได้ไหมไอ้สัตว์ไปอยู่นะ
อุ้ยแคคเกอร์แคคเกอร์
ตัดทางไหนอะดูวะ
ทางนี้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 ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ ชิดซ้ายไว้
ตายพอ อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้
ตายหมดเลย อุ้ยชิดขวาไว้ชิดขวาไว้
ไม่กี่นัดไม่กี่นัดไอ้ที่ได้ยิงไม่กี่นัด
สองสอง สองนัดสองนัด
ดี
กูจะตายห่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันยิง
โดนโดนโดน
เรา
แฮกเกอร์ฟันเหลืองเฮ้ย
โดนเตะตายไม่คุย
ร้อย
อุ้ย อุ้ย
ไม่ยานมันสว่าง ที่ยานนี้มีเหี้ยอะไรวะสว่าง เห็นปะข้างบนอ่ะ
อุ้ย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 
ระวังนะ
นี่ก็ ไป
มันยิงเหี้ยอะไรวะ
ตอน พี่ก็ตอนเต็มเลยเฮียพี่ก็ตอนเต็มเลยเบียร์ เบียร์
ไปเลยไปเลย อุ้ยมึงช็อตหาแม่มึงเหรอพี่หมา อุ้ย คิว
มันมันไม่มาตรง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้กูรู้กูรู้ทางขวาทางขวานี่ตรงนี้ตรงนี้ตามมาตามมา
ไอ้เหี้ย
เออ
อดีตจะเป็นไง
เปิดดิ้งเกอร์
ไอ้ติ้งโก ดูดูไอ้น็อตดูไอ้น็อต
เฮ้ยน้องตัวเหี้ยแล้วเนี่ย
ดูไอ้น็อต
อะไรเนี่ย
น็อต
เฮ้ยเชี่ยกูน่ากลัวเลยซัส
โอโตโตโต
ขึ้นลิฟต์นี้แล้ว
จุกจุกจุก จุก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 
ไอ้ป้า
จุกจุกจุก จุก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 อุ้ย
อ้าวเฮ้ยอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
รอด้วยรอด้วย
พ่อมึง
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ไม่รู้
ธรรมชาติ
เดี๋ยวลงมาหมดด้วยอ้าว
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างบนคนหนึ่ง
เฮ้ย
นี่นี่
อุ้ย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  รอด้วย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 
ว่าเราเราต้องทำเกม
หัวเราะด้วยนี่
ทำเกมคือไง
มันก็วาร์ปเข้าไปดี
โอ้โหฆ่าตัวตายชัดๆที่อ่ะ ทางออกก็ไม่รู้
มันจะเอาไงมันจะเอามันจะเอาเนี่ยมึงดูมึงดูมันดิ
ไม่รู้
กูปิดประตู
เข้าขึ้นไม่ได้
อย่าไปหมดเว้ยอย่าไปหมดเว้ย
ที่เว้งเอาศพใครไปด้วยวะไอ้เหี้ย
มึงดูไอ้แบงค์
แบงค์
ดูมาดูมา
กูดูมันเกิด
ไม้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้แบงค์ยังไม่รู้ไอ้แบงค์ยังไม่รู้
แบงค์คำเดียว
เหี้ยเหี้ยแบงค์ยังไม่รู้เหี้ย
โดนเหี้ยเลย
แบงค์โดนบ้างแบงค์โดนบ้าง
เดี๋ยวมึง
โดนไอ้เหี้ยนี่หมดเลย มันโดนไอ้เหี้ยนี่ทุกคนนะกูบอกเลย
แบงค์ระเบิด
เพีย
อ้าว
โคตรกาก
เฮ้ยมันมีผีเด็กด้วยอะเนี่ยนะ
นั่นผีเด็กมาเลยอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย เอาแม่เป็นเหี้ยตายอ่ะ
เป็นเหี้ย
เอ้า
อะไร
เด็กเหรอไม่หัวระเบิดเฉย
ใคร
ผีเด็กอ๋อผีเด็กแน่เลย
ไว้ ไว้เป็นเหี้ยตาย
เพราะว่ามันบอกว่ามีผีในฟาซิ
กูโดนอะไร
เดินมาสะกิดหลัง
หนีดิ
เด็กเดินมาสะกิดหลังมึงแล้วมันทีพีหนีไปเลยเหี้ยไม่มีใครเห็นอ้าวเลยสัตว์
เหี้ยอะไร
ทิ้งไว้ก่อน
ดึงได้อะดึงไม่ได้เบียร์มันตกเหวอ่ะ
เอ้า เอ้าเอ้า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอ้า
และ ตายไม่ช่วยต่อยเลยอ่ะ
เอ้าเอ้า
สวัสดีนี่ใคร
เหลือพี่นอนเนี่ยว่ะ
เหลือไม้กับไอ้นนท์สองคน
โอ้โห
เอ้าไม่ช่วยอ่ะ
ไปปิดบ้าน
เนี่ยมันมันมากันหมดแล้วเนี่ยพี่นนท์ก็ขึ้นเลยดิ
เฮ้ยแบบสเต็ปจี้อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่ตาท้าย
เซเทกู เซเทกู เซเทกู
พอมึงมันมา